รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับเราพบกันวันจันทร์ถึงวันพุธ บ่ายโมงสี่สิบนาทีนี่ก็จะเป็นช่วงที่ท่านผู้ชมได้รับสาระที่น่ารู้น่าสนใจนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยวันนี้มี ปัญหาในเรื่องของผิวหน้าผิวหนังและก็ความหล่อความสวยมาฝากครับ มาที่ศูนย์ ผิวหนังโรงพยาบาลธนบุรีซึ่งก็จะมี การเตรียมความพร้อมของคุณหมอแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์ที่เป็นการใช้เทคโนโลยีก้าวหน้ามาดูแลผิวหน้าผิวหนังให้ไปติดตามจากคุณหมออริสาวานิชเจริญกุลกันนะครับ
ที่จริง ทั้งกระแดดแล้วก็กระเนื้อค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยผู้ใหญ่ไปแล้วนะคะ แต่ที่จริงแล้วคือวัยรุ่นหรือวัยทำงานก็มีเหมือนกัน ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มี คือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่มีกระเนื้อเล็กๆเล็กๆบนหน้าอันไม่ได้ใหญ่มาก ก็มีได้ในคนที่อายุไม่มากเหมือนกัน เพราะว่ากระเนื้อเนี่ยไม่ใช่โรคที่เกิดจากแดดเพียงอย่างเดียว หรือการโดนแดดสะสมเพียงอย่างเดียว
ผู้จัดรายการอุ่นใจใกล้หมอเองก็มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าผิวหนังหลังจากที่เคยได้ใช้เวลาเล่นกอล์ฟนะครับเป็นเวลาต่อเนื่องมา สี่สิบ ปีเห็นจะได้แล้วก็ทำให้ โดนแดดแต่ละครั้งเนี่ยนะครับมากระทบกับผิวหน้าเป็นเวลานานๆในแต่ละช่วงเพราะนั้นก็เลยมี ปัญหาที่ต้องมาให้คุณหมอช่วยดูแลแก้ไขครับ
เท่าที่ดูจากหน้านะคะ ก็คือมีลักษณะของเขาเรียกว่ากระแดดอะค่ะ ภาษาแพทย์ก็จะเรียกว่าเป็น solar lentigine เป็นลักษณะของโรคเม็ดสีอย่างหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเจอในคนที่อาจจะโดนแดดมาในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตนะคะ ก็จะเกิดขึ้นในจุดที่โดนแดด ซึ่งเจอบ่อยที่สุดก็คือบริเวณหน้า แต่ว่านอกจากนั้นก็อาจจะเจอที่บริเวณแขนได้ด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่คนที่มักจะกังวลก็จะกังวลบริเวณหน้า คือสมัยเมื่อไม่นานมานี้นะคะ เราใช้ตัวที่เรียกว่า Q-switch laser เป็นเลเซอร์เม็ดสีซึ่งอันนั้นก็คือยิงเม็ดสีได้เช่นเดียวกัน แต่ว่า picosecond laser มีความได้เปรียบตรงจุดที่ว่าพลังงานเนี่ยมันถูกปล่อยมาในช่วงเวลาที่สั้นมาก แล้วก็อยู่ในช่วงที่จำเพาะเจาะจงกับเม็ดสี เรียกว่ามันมี target อยู่ที่เม็ดสีเลยอะค่ะ พลังงานที่ถูกปล่อยออกมาระยะเวลาสั้นทำให้ทำอันตรายต่อเนื้อเยื่อข้างๆที่เราไม่ต้องการจะทำอะไรเขาคือเนื้อเยื่อปกติเนี่ยค่อนข้างน้อย ดังนั้นเนี่ย downtime หรือว่าช่วงที่ต้องพักหน้าหรือว่าแผลหรือรอยดำเนี่ยก็จะน้อยกว่าเลเซอร์ตัวเก่ามากเลย ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะไม่ได้มีปัญหาแค่เพียงอย่างเดียว เช่นบางคนอาจจะมีทั้งกระแดดแล้วก็มีกระเนื้อร่วมด้วย คือกระแดดหรือว่ากระธรรมดาเนี่ยค่ะเราสามารถใช้ picosecond laser ในการรักษาได้ แต่ว่าถ้าเป็นกระเนื้อเนี่ยมันจะมีความนูน ซึ่ง picosecond laser อาจจะไม่ได้เป็นคำตอบของตรงนี้อะค่ะ ก็ต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์เลเซอร์เข้ามาช่วยแทน
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้รับประโยชน์นะครับ เพราะว่าการที่เรา ถูกแสงแดดเป็นเวลานาน แล้วก็ต่อเนื่องมาหลายปีเนี่ยมันก็ต้องมีผลกระทบเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ว่าการแก้ไขในส่วนนี้สามารถทำได้โดยการใช้เทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์ ซึ่งโรงพยาบาลธนบุรีก็ได้นำมาให้บริการที่ ศูนย์ผิวหนังและความงาม เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ยังมีให้ ดูในเคสตัวอย่างในเบรกต่อไปพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ การมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่สองนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะมีเคสตัวอย่างจากกรณีของ คุณเทวีแย้มสวน ซึ่งเป็นดีเจคลื่นวิทยุ เก้าสิบสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ก็ ดูแลผิวหน้าผิวหนังเป็นอย่างดี แล้วก็เลยมาพึ่งบริการจากที่ศูนย์ผิวหนังและความงามโรงพยาบาลธนบุรีไปติดตามเรื่องนี้กันนะครับ
สาเหตุที่มาทำเนี่ยเพราะว่าเป็นคนที่มีแก้ม พอมีแก้มเนี่ยมันก็จะหย่อนคล้อยได้ง่ายพออายุมากขึ้นไม่ได้สนใจเรื่องศัลยกรรมเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะหาพวกเนี้ยเทคโนโลยีใหม่ๆที่มาช่วยและได้ทราบว่า Ulthera เนี่ยมันช่วยเกิดคอลลาเจนโดยธรรมชาติของผิวหนังเองเนี่ยมันจะกระตุ้นแล้วก็มันไม่ต้องทำบ่อยทำแล้วจะอยู่ได้นานเลยก็จะมีเครื่องมือมาเหมือนกับยิงเป็นช็อตช็อตช็อตมุมนู้นมุมนี้ตามจุดที่คุณหมอเขาจะ mark ไว้เลยนะคะตอนระหว่างทำไปซีกหนึ่งหมอก็จะมาให้ดูว่าความแตกต่างเราก็จะเห็นเลยว่ามันกระชับจริงแล้วก็ V shape ก็จะเกิดขึ้นแตกต่างจากอีกข้างเลยพอทำ Ulthera ไปอาทิตย์หนึ่งก็มีนัดทำ Pico Pico นี่เกี่ยวกับเรื่องของสีผิวอะไรพวกนี้ช่วยอย่างพวกฝ้ากระหรืออะไรพวกนี้มันก็จะช่วยทุกคนก็มาดูอุ้ยหน้าแบบจะชัดเจนเลยเราก็ยิ่ง happy ว่าเออโดยที่ไม่ต้องไปศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ย
เขามีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยของหน้า ซึ่งเกิดจากอายุหลักๆคือน่าจะเป็นเรื่องนี้ ส่วนเรื่องริ้วรอยเล็กๆที่มีอยู่ตามใบหน้าก็คืออาจจะมีบ้าง ตัวที่อาจจะเป็นคำตอบน่าจะเป็น Ulthera Ulthera เนี่ยก็เป็นเลเซอร์กลุ่มยกกระชับนะคะ เป็นคลื่นอัลตราซาวด์แต่ว่าจะเป็น micro focus ultrasound หลักการก็คือเราต้องการจะให้คลื่นอัลตราซาวด์อันนี้ค่ะลงไปถึงชั้นหนึ่งของผิวหนังที่เรียกว่า SMAS ซึ่ง SMAS เนี่ยค่ะมันจะเกิดการหย่อนคล้อยขึ้นในคนที่อายุมากขึ้น เมื่อเกิดการหย่อนคล้อยขึ้นก็อาจจะเกิดเป็นหน้าดูย้อยลง หรือว่ากรอบหน้าไม่ชัดในคนที่อายุมากขึ้น อย่าง แบบที่เคสตัวอย่างนี่แหละค่ะ เมื่อเรารักษาด้วย Ulthera ปุ๊บ มันเป็นเครื่องเครื่องเดียวในกลุ่มยกกระชับที่สามารถเห็นในจุดที่เรารักษาได้เลย ตั้งแต่ที่เราจะกดยิงพลังงานลงไป เพราะว่ามีจออัลตราซาวด์ให้เราเห็นเลยว่าในจุดที่เราจะยิงลงไปเนี่ยมันคือชั้น SMAS ที่เราต้องการหรือไม่ คือเห็นแน่ๆถึงจะได้ยิงลงไป แล้วก็พลังงานเนี่ยถึงแน่ๆ ซึ่งอาจจะต่างกับเครื่องยกกระชับเครื่องอื่นที่ไม่มีจุดนี้ เมื่อเรายิงคลื่นอัลตราซาวด์ลงไปอะค่ะ หลักการก็คือทำให้เกิด heat หรือว่าความร้อนขึ้นในประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งในระดับนี้ค่ะ มันจะทำให้เกิดกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ ซึ่งเมื่อเราอายุมากขึ้นแล้วการสร้างคอลลาเจนมันจะน้อยลงไปตามอายุนะคะ จะให้แนะนำก็คือไม่ควรจะปล่อยให้หน้าหย่อนคล้อยลงไปเยอะๆเลยแล้วค่อยมาทำทีเดียว อาจจะทำตั้งแต่เริ่มรู้สึกนิดๆก็อาจจะเห็นผลที่ดีกว่า แล้วก็ทำเรื่อยๆ จริง Ulthera สามารถทำได้ปีละหนึ่งครั้งนะคะก็จะช่วยยกกระชับได้จริง กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้จริง ถ้าสมมติเปรียบเทียบกับการผ่าตัดทำศัลยกรรมยกหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ การทำศัลยกรรมเนี่ยอาจจะยก SMAS ได้จริง แต่ว่ามันไม่สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ แต่ Ulthera ทำได้ค่ะ ดังนั้น Ulthera เนี่ยก็เลยคิดว่าจะเป็นคำตอบให้กับคนไข้เคสตัวอย่างค่ะ
กรณีที่คุณหมออลิสานำมาเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับก็ถือว่า เป็นความพร้อมของศูนย์ผิวหนังและความงามที่โรงพยาบาลธนบุรีได้เตรียมไว้ในแง่ของการใช้เทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์มาดูแลแก้ไขก็เป็นประโยชน์สำหรับทุกเพศทุกวัยท่านที่มีปัญหาและเกิดจะเสียความมั่นใจ ปรึกษาคุณหมอเอาไว้ก่อนเป็นดีที่สุดนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอพบกันใหม่ในวันต่อไปจันทร์ถึงพุธเราพบกันบ่ายโมงสี่สิบนาทีที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี แห่งนี้สวัสดีครับ